คำถามแม่อะไรตื่นตีสี่คำตอบ แม่เสียดายจัง ติดตามสามกระเทยกตัญญูกับคุณแม่ในเทย
เที่ยวไทย
เย่เย่เย่สวัสดีคุณผู้ชมนะค
สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ที่วงเวียนปาโลมานี่นะคะ แน่นอนเรากลับมาที่พัทยาอีกครั้งหนึ่ง
เย้ เย้เย้ กลับมาที่ต้น
ใช่
หรอ
กำเนิดของคำว่าเย่เย่เย่นี้นะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
แต่ว่าคราวก่อนที่มาพี่ก๊อฟไม่ได้มาครั้งแรก
อ๋อใช่
นี่แต่จริงๆไม่เป็นไรนะเพราะฉันก็ทำงานอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ที่ไหนอ่ะ
เป็นเด็กเรืออยู่แล้วบริหาร
อ๋อ ที่ฉันเห็นคอยดึงสมอแล้วก็เอาเชือกไปคล้องหลักนั่นก็คือเธอหรอกเหรอ
เออเออเออ ใช่ใครจะคิดว่าแบบฉันทำทิฟฟานี่ใช่ไหมไม่ใช่เป็นเด็กเรืออยู่
ไม่ใช่ อ๋อเป็นเด็กเรือ
นี่นะมาเที่ยวพัทยาใครอาจจะนึกถึงแค่แบบมาเที่ยวที่เที่ยวกลางค
อืา
น
เออ
มีโชว์
อ่า
โป๊เปลือยเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะจริงๆพัทยามันมีอะไรเยอะกว่านั้นมาก
อ่า
อ่ะถูกต้องถูก
เลยนะ
ค่ะ
ต้องตัวนี้ก็เป็นเมืองที่ แบบมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจจนเขาจะต้องยกเมืองพัทยาให้เป็นเขตปกครองพิเศษเลยเธอ
อ่า
ระบบภาษาของนี้ก็จะมีความเก๋
อ่า
จะเคยเจออยู่คนเลยอ่ะ
ผสมพื้นถิ่น
Yo yo no good นะ you boxing me
อืม
แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ดีละให้ต่อยเลย
คนที่รอเราอยู่ที่ Ocean Marina Yacht Club นะ เป็นบุคคลที่เรียกว่ามีความสำคัญมาก ฉันมีความรู้สึกว่าทางสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ควรจะมอบรางวัลแม่ดีเด่นให้กับเขา
เหรอ
ในช่วงเดือนสิงหาคม
เหรอ ก็เป็นแม่ผู้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศใช่
นั่นสิ
ถูกต้องเขาเป็นแม่ที่มีทรงอำนาจมาก
ปะ
เพราะเขาสามารถสั่งให้ลูกชาย
เขามีลูกชายโอ้ยตาย
เขามีลูกชายจำนวนนับหมื่นนับแสนคน
เอาไว้สืบสกุล
ไม่ใช่ให้สั่งให้เต้นตาม
บางครั้งเขาไม่ได้สั่งทุกคนก็ก้มกราบเขาเฉยเลยแปลกมาก
เออจริงๆแล้วเป็นคุณแม่ที่แบบไม่มีแม่ที่ไหนทำได้ยืนอยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วก็สั่งลูกๆทุกคนว่า
อืม
ขอเสียงกรี๊ดได้
อ่า
เสียงกรี๊ดที่ตอบกลับมาค่อนข้างทุ้มต่ำมาก
เป็นคริสเป็นคริส
เฮ้ย แต่ว่ากริยาที่อย่างนี้นะ
กิริยา
เอ้ย ขัดแย้งกันมาก จริงๆอันนั้นคือคุณแม่คริสติน่าของเรานั่นเอง สำหรับสาวๆนะคะ น้องสาวลูกสาวทั้งหลายที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตคริสติน่านะคะ
ค่ะ
แนะนำว่าอย่าเอาผู้ชายที่กำลังเลงไว้ไป
อืม
ไม่ใครก็ใครจะต้องโป๊ะแตกเสร็จ
<laughs> กลายเป็น
นะ
เอ๊ะ
สโมสรผึ้งน้อยเลยนะแถวนั้นเอาตูดชนกันสุดฤทธิ์
เอ๊ะ ทำไมในช่วงเพลงทำไม่ลง
อืม
ผู้ชายถึงไม่ยอมร้องในท่อนทหาร ทำไมถึงเลือกจะร้องในท่อนคริสติน่า
หรือ เราอาจจะต้องกลับไปร้องเพลง
เออ
คิดผิดคิดใหม่
เออ
แล้วเมื่อไปดูกับผู้ชายที่หมายในคอนเสิร์ตคริสติน่าเมื่อกลับมาเราก็จะต้องร้องเพลงว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ <laughs> เป็นการเตือนใจตัวเอง
และผู้ชายคนนั้นก็กลายเป็นนินจาไปเลยค่ะ หายวับไปกับตา
พวกเรา ใช่แล้วพวกเราก็เลยจะต้องร้องเพลงออกมาว่าโธ่พลิกล็อกกันน่าดู
แต่ยังสงสัยอยู่นะว่าพี่ตินามีลูกเยอะขนาดนี้นางคลอดธรรมชาติหรือเปล่า
อยู่ตรงนี้ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเลยอะ ฮะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
สติสงบสติอารมณ์หน่อย
นี่ นอกจากหล่อนเป็นตุ๊ดแล้วหล่อนเป็นบ้าด้วยเหรอ
เชื่อไหมเชื่อว่ากระเทยที่ดูรายการตอนนี้อยู่นะ เขาแบบฉันไปคลุกคลีกับผู้ชายกันนะเขาก็ไม่ได้รังเกียจฉันเท่ากับฉันมาได้กอดพิตินานะ
โอ้โห
เพราะว่าเพศชายทั้งหมดที่ดูเราก็จะเรียกพี่ตินาว่าคุณแม่ ใช่
ใช่รวมถึงเพลงเสียใจเสียฟอร์ม
โอ้ยถ้าเสียใจเสียความก็คงชอบในช็อตในฉากในคอนเสิร์ตนะสิเนี่ย
ที่
จับยกจับยก
ล้ำมากทั้งหมด
ใช่
และ
แต่ว่า
พอตอนยกนี่แข็งแรงกำยำเลยนะพอวางพี่ตินาลงเสร็จโอ้ยเมื่อยจังเลย เดินลงมาอย่างนี้พี่ตินาจับได้เลยใช่
หนักมากหนักมาก
หนักมากคุณแม่หนักมาก
พี่ตินาคะลูกสาวคนนี้พี่ตินาไปเก็บมาจากแหไหนคะ
คนนี้ล่ะคะโอ้โหแต่นี่เปรี้ยวนะ
ที่ไหนล่ะ
นะฮะ
ลูกคนนี้ดูตาสิ
เป็นกลิ่นหรือว่าเป็นลักษณะท่าทางคะคุณแม่ค่ะ
สวยแล้วสวยแล้วแค่นี้พอเราอย่าเยอะ
ค่ะ
เราสวยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็ต้องปัดแก้มให้แบบว่าดูมีสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ให้เป็นโทน
ดีนิดเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ งั้นรูปสุดท้ายพร้อมกันค่ะคุณแม่ค่ะ
ก็แบบจับแก้มลูกอะไรอย่างเงี้ยมา
อ่า
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะอุ้ยแต่หนูได้เคล็ดลับไปเต็มเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงหรือเปล่าคะเอาไปใช้นะปากเอาอ่อนกว่านี้นิด
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะหนูจะไม่เป็นเรยาอีกต่อไปค่ะคุณแม่ค่ะ
เคล็ดลับของพิตินาฟังดูคล้ายคำตำหนิมากกว่า
คือพี่ตินาบอกตั้งแต่แรกแล้วแกว่าจะให้สอนแต่งหน้าเหรอสอนเอาออกดีกว่า
แสดงว่าพี่ตีนาเขารักฉันจริง
สอนลบออก
ทำไม
ไม่เหมือนกับพวกเธอที่คอยชมว่าฉันสวยฉันสวยทั้งที่ฉันหน้าปลวกจะตายไม่พูดความจริงกับฉันเลยจริงไหมคะคุณแม่ค่ะ
ถูกต้องเรารักกันเราก็ต้องบอกความจริง
ใครจะไปรู้
คุณแม่ถูกต้องเลย
ได้เป็นถักเป็นยังไงจ๊ะปกติแล้วเอาเป็นมงกุฎแล้วเอาเป็นอะไร
โอ้ย
ฮะ
ขอตีฟาร่าเลยละกัน
ดูสิว่าไม่ได้นะเขาเหมือนแม่ลูกกันจริงๆเลยเมื่อกี้ฉันถ่ายมาเหมือนฉันถูกเก็บมาเลี้ยงจากถังขยะยังไงไม่รู้อะตอนที่ฝามันทับหน้าฉันแบนด้วยอะ
น่าเวทนามาก
ลูกสาวผมนิ่มมาก
ขอบคุณค่ะ
มันงอกมาจากปัญญาค่ะพี่ตินาค่ะ
คือปัญญาฉันนิ่มใช่ไหม
ใช่ผมงอกออกมาก็เลยนิ่ม
บ้าที่ไหนแล้วหล่อนไม่รู้หรอกว่าในหัวฉันไม่มีอะไร
อะไร
ความว่างเปล่า
ลูกจ๋า ไปโกกสีผมหน่อยนะ
ค่ะ
ให้แม่ถักเปียนี่มียางไหมเนี่ย
มีอย่างอายหรือเปล่า
หนูเป็นคนไม่มียางปกติอยู่แล้วค่ะ
โถพี่ตินาเปียไปแล้วว่าฉันเลยต้องรอกินมือบวยเลยอะ ทำไมอะฉันกะจะเปียมือนี้ไปจ่ายค่าแชร์
ต้องรีบไปซื้อกระเป๋า
โอเคไหม
ไปจ่ายหนี้ซะหน่อยอะ
แต่กล้องมือสั่นถ่ายไม่ได้
โอ้ยตาย
ต่อไปนะคะพี่หนักก็จะต้องถักเปียให้ป๋อมแปมเช่นกันค่ะ
ค่ะอันนี้
ด้วยผมจริงเลย
ขอเป็นเปียตะขาบนะคะเอาให้พันรอบแล้วพันเข้าไปในปากเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
ค่ะถักได้ไหมฮะแบบนี้
เดี๋ยว ถักเปียขนหน้าอก
ต้องให้พี่ตินาอ่านให้เพราะมันเป็นหนังสือภาษาอังกฤษดิฉันอ่านไม่ออก
ทำไมความรู้น้อยอย่างนี้ล่ะซึ่งตอนนี้นะคะคุณแม่คริสติน่ากำลังอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะที่จริงไม่ได้ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษเลยหรอกที่จริงชื่อภาษาไทยว่าตายแล้วไปไหนนะคะเพื่อจะเทศให้ลูกได้ฟังว่าตายแล้วควรจะไปไหนดีไม่ควรจะมาวนเวียนอยู่ที่พัทยาอีก
ภาษาอังกฤษเราไม่แตกฉานเลยเล่มนี้เขาแปลมา
โอเค
ว่า
จากหนังสือสมบัติผู้ดีจ้ะ
สมบัติผู้ดี
อ๋อ
สอน
ที่เธอไม่เคยได้อ่านเลยสักหน้าเดียว
For few people, the floor are in bad places,
โอ้โห
and even then the
ลูกสำเนียงลูกนี่อังกฤษ
อ่า
ฉันหนูใฝ่ฝันอยากจะเป็น
โอ้โห
เคสค่ะ
โอ้โหเค้กเหรอ
เคสฐานทัพค่ะ นี่ จะลืมไปเลยจริงๆแล้วรายการพี่แบบรายการของเราเป็นรายการท่องเที่ยวนะพี่ตินาเพลงของพี่ตินาก็มีเพลงที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่ด้วยนะ
อ่าใช่
หรอเพลงอะไร
พี่ตินาอาจจะยังไม่รู้นะ
นั่นสิฉันก็ไม่
เพลงประวัติศาสตร์นะเนี่ย
เป็นเพลงของพี่ตินาเอง
ใช่เขาร้องอย่างนี้ไงเมืองโบราณมันอยู่สมุทรปราการมันไม่ใช่เชียงใหม่ ดีอ่ะก็ส่งเสริมเรื่องของภูมิศาสตร์เมืองโบราณก็อยู่สมุทรปราการนะนี่
เดี๋ยวนะ
จริง
อยู่ในอัลบั้มไหนวะเพลงเนี้ย
จริง อะไรนะ
เวอร์ชันอะไรเนี่ย
อัลบั้มนินทา
เด็กๆจะเอาไปท่องแล้วตอบสอบได้นะ
เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปกันไปพี่นาค่ะเวิร์คคอนเซ็ปต์แม่ลูกผูกสัมพันธ์
อืม นะฮะ
นะ วันนี้เนี่ยเราได้ภาพที่ดีที่สุดแล้วก็วันนี้ได้ไหว้วานนะคะพี่ๆสื่อมวลชน
เยอะมากวันนี้
ถูกต้องจากหลายๆสำนักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หนังสือพิมพ์ซินจงเอียน
ค่ะ
ซินเสียงเยอะเป้าและเกี่ยวหัวต่งงวน
ค่ะ ค่ะสุดท้ายแถมด้วยสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ไม่ใช่เหรอ
จาก นักข่าวพี่ๆนักข่าวนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ช่วยกันทำมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ในวันนี้
ค่ะ
ะ
เดี๋ยวมาดูภาพที่ดีที่สุดพวกเราก็ยังไม่
อ่า
อืม
เห็นนะพี่ตินาดูด้วยกันเลย
ใช่
ค่ะ
นะคะภาพ
ใช่
อ่ะ
แรก
ค่ะ
แรก
แม่ถักเปียให้ลูก
เฮอรี่
พี่ตินามีสายตาที่อารีมาก
ใช่
ในขณะที่นางลูกสาวมีสายตาที่ดัดจริตมาก
ให้แม่นั่งคุกเข่าจนเข่าด้านไปหมดแล้วลูกนั่งสบายมากเลยอ่ะ
ใช่พี่ตินาว่ายังไงบ้างคะภาพ
โอ้รูปนี้ก็น่ารักนะ
นะฮะ
น่ารักพี่ตินาหมายถึงต้นตาลที่อยู่ด้านหลัง ก็หล่อนก็ได้
สวยนะ
ภาพต่อไปเป็นภาพที่ดีที่สุดของ
อ๋อ
ดูสิ
แม่แต่งหน้าให้
ดูสิ
แล้วลูกมองอะไรนั่นน่ะ
ดูสิ
ที่จริงผู้การแต่งหน้านั้นเป็นขนาดไซส์ใหญ่สุดแล้วนะคะอยู่บนหน้าดิฉันก็เลย
ดูเล็กจิ๋ว
เล็กเลย
เล็กไป
รูปนี้สวย
นะฮะ
น่ารักดี
ใช่ เช่นกันที่เราดูตั้งใจ และสายตาของลูกดัดจริตแล้ว
รูปต่อไป
รูปต่อไป
โอ้ยน่ารักอ่ะเรือเยอะนะ
พี่นางก็สายตาดีไปนะคะถ้าเห็นเรื่องไกลๆขนาดนั้นชมว่าน่ารักได้ อ๋อดูสิ
ซึ่งรูปนี้แม่ก็ตั้งใจส่วนลูกก็จิก
จิกกล้อง
เหมือนเดิม
ค่ะแล้วก็ภาพที่ชนะนะคะ ได้แก่
ลงน้ำไปเลยดีใจลงน้ำไปเลย
อย่าดุกดิกนะเดี๋ยวมงกุฎร่วง
อย่าดุกดิก
เอ๊ะฉันเพิ่งไปโกนหัวมา
โอ้โห ในที่สุดพี่สื่อมวลชนก็ตาแล้ว
ได้สักทีได้สักทีนะคะ
พี่ไม่เมื่อกี้ก็ไม่ได้เรื่อง
ทำไมพี่ทำกับหนูอย่างนี้
โดยรวมแล้วถ้าเต็ม10 คะแนนของการ ฝึกครั้งนี้ได้เท่าไหร่คะ
ผมให้5แต่ความตั้งใจ10ครับ
อ๋อ นี่คะแนนที่คุณครูเขาให้5 คะแนน
ทำไมเขาตีบาทเลยวะ
เขาบอกให้5คะแนนแต่ความตั้งใจให้10
ไม่นับคุณพี่อย่ามาตบหัวและรูปหลัง
แปลว่าความตั้งใจดีมาก
ใช่
แต่ว่าฝีมืออะ
ห่วยแตกไม่ได้ความตั้งใจในการตีเทนนิสนะความตั้งใจในการเป็นกระเทย แล้วพี่อย่าเพิ่งดึงนะดึงนี่เท่ากับดึงน้องหนูขึ้นไปด้วย
มันจะได้แบบ ประโยชน์ในส่วนไหนของร่างกายบ้าง
คือถ้าได้ส่วนใหญ่จะ เป็นหลังฮะแล้วก็ต้นขาถ้าคนปีนบ่อยๆจะสังเกตได้ครับว่าต้นขากับ ช่วง
ก้น
อย่างนี้
จะแน่นอ๋อ เหมาะกับเกรับ
เอามือจับเชือกได้นะครับตอนนี้
ลงมาทำไมล่ะให้มันอยู่นาน
อะไรที่มันโหดร้ายต่อชีวิตกระเทยทำไมฉันต้องโดนทุกอย่างเลย
หล่อนลงมาหล่อนหน้าเหมือนกระเทยโง่ๆคนหนึ่งที่ไม่สวยเลยอะ
ดูสิจะทำเป็นโชว์แมนจะทำขึ้นไปเล่นปีนหน้าผาแต่ใจผู้ชายรู้ว่ากล้ามขากับกล้ามก้นนางแข็งแรงเชอะ คุณผู้ชมจะบอกให้นะรูทวารนางเสียแล้วชอบกดในรถบ่อยๆ
อ๋อ ดูสิเห็นไหม พอกอล์ฟเล่นนะ คุณครูก็มาลุมดูแลนะ ถ้าเราสองคนไปเล่นสิก็ปล่อยให้ถูกต่อยตายกันกลาง สนามนี่แหละ
ที่ฉันปีนผาฉันยังเกือบต้องปีนคนเดียวขึ้นไปเลยอะ
ยาก แก เตะซ้ายยากละ
ต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ ดูโย เราจะไต่
นี่อีกข้างหลังอย่าทะเลาะกันเอง
ดูฉันตายจะไต่แต่ แล้วก็มาบ่นว่าอุ้ยพรุ่งนี้ต้องไป burn เพิ่มแล้วก็เป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆ burn ไปเงียบๆได้
แล้วก็ขอบคุณลูกเขยของพี่ตินาด้วยคุณกล้าขอบคุณนะ
เพราะพี่ตินาถือว่าเป็นแม่
ถูกต้อง
ดังนั้นคนที่มาแต่งกับเราก็เท่ากับลูกเขยของพี่ตินา
ถูกต้องสุดท้ายนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรองของเราด้วยนะคะใบมีดโกนยินหลุด โกนเกลี้ยงเกลาสะอาดเลือดสาดแม้ปัดเพียงครั้งเดียวค่ะ คมมากแกเคยปะแกไม่ค่อยโกนหนวดแกไม่รู้พวกใบมีดโกนแบบใช้แล้วทิ้งอ่ะปัดปุ๊บเว้ย
ฉันไม่ได้โกนหนวดฉันโกน มันหลุดเหมือนกัน ต่อไม่ติดเลยนะ ไปดีกว่าสวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมเจอกันนะคะเสาร์หน้านะคะรายการเทยเที่ยวไทยบ่าย2 โมงถึงบ่าย3 โมงทางช่อง Bang Channel ของเรานี่เอง
อุ้ยต้องบอกเราจำได้หมดแล้ว
ใช่จำได้ว่าดูทาง YouTube บ่าย3 โมงครึ่งทาง YouTube ด้วยนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เทยเที่ยวไทย